ต้องยอมรับนะครับไม่น้อยไปกว่า รองอันดับ2นางงามตกรอบ นะฮะ ไม่น้อยไปกว่า สองสาวเล่าเรื่องพวกนั้น ไม่น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาวิตกกังวลมันก็มาจากผลการกระทำ คนเรียบร้อยใครก็จะไปว่าก็ทำซะเยอะพอตอนนี้จะมาก็คิดเยอะเอาเป็นว่าไม่ต้องคิดหรอกครับรีบๆแอบๆมาแล้วก็เข้ากองแล้วอย่าออกไปไหนผมดูแลให้ได้
หลายคนกลัวว่าจะได้เป็น roommate กับไทยแลนด์
ผมมาให้จับฉลากดีกว่าแล้วกัน
ดวงใครดวงมัน
นะฮะง่ายดีฮะ ง่ายดีหรือไม่ก็ถ้าเกิด จำนวนเลขคี่ให้เขานอนเดี่ยวก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมออกตังค์ให้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกระทบกระแทกกันแล้วจะบอกว่า ไอ้นั่นหายไอ้นี่หายขี้เกียจไปนั่งสร้างกำแพงกลางห้อง นะฮะ ขี้เกียจไปสร้างสระแก้ว พรมแดนมีกำแพงแล้วเดี๋ยวถ้านอนกับไทยเดี๋ยวต้อง วีณาต้องสร้างกำแพง
จ่ายตังค์ครับ
กลัวจะมีดราม่าอะไรในกองไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี
เพราะว่าแบบประเทศเราประเทศเขาก็แบบตอนนี้ก็มาพูดกันอยู่เลย
ผมว่า สภาพที่เห็นอยู่เนี่ย ส่วนมากมาจากเรื่องของเขานะ สภาพแบบมาจากเรื่องของเขาล้วนๆเลย บูลลี่เองทำคลิปเองด่าเองกลัวเองวุ่นวายเองพูดเองแม่อย่างหนึ่งลูกอย่างหนึ่งแฟนคลับอย่างหนึ่ง แล้วเขาก็แบนสินค้าเราอีกผมก็ไม่กล้าอะไรเขากินแหละบลูเอเลฟแฟนไม่รู้ว่ากินได้ป่ะมันของไทยอะเด็ ผมจะต้องไปเอาตำมะเดื่ออะไรเงี้ยไหมครับอาหารชายแดน คือมันเป็นต้องบอกน้องเขานะครับว่า ถ้าเข้ามาเมืองไทยเขาต้องใช้ผลิตภัณฑ์ไทยไม่รู้เขาทำใจได้หรือเปล่าเพราะสปอนเซอร์เราคนไทยอ่ะ ยาสีฟันก็ไทย เครื่องดื่มก็ไทย ข้าวทุกมื้อก็ไทย ไม่รู้เขาจะกินลงไหม
แต่เราก็มืออาชีพใช่ไหมคะเราก็ดูแลเขาแบบเท่าคนอื่นเท่าประเทศอื่น
ดูแลตาม
ไม่ดีกว่าแต่ไม่แย่กว่าให้สิทธิเท่าเทียม ครับไม่ดีกว่าและไม่แย่กว่าทุกคนต้องเท่าเทียมกันมาเถอะเป็นประสบการณ์ นะไม่แน่มงอาจจะลงทั้งที่74ไปเลยก็ได้ คนเรามีฝันต้องไปให้ถึงครับ มาแล้วกันนะครับถ้ามาถึงมือผมเอาตัวผมดูแลให้แต่ถ้าเดินทางเพ่นพ่านเอง โดยที่ไม่บอกกล่าวอันนี้แล้วแต่คนไทยจะศรัทธาฮะ นะ
เรื่องนึงค่ะเรื่องหมอแจน
หมดแต่
ที่ล่าสุด
ที่ภาพออก
ในงานแถลงข่าว
หอม
พอ
หอม เก่งว่ามันไม่คงจะอดอาหารอยู่ช่วงนี้
เพราะว่าคนก็แบบ
ทำใจแล้วครับอ่ะ คือไม่คาดหวังก็คือไม่ผิดหวังแล้วกันจบ
มีแท็กไปหาไหมครับบอส
แท็กไปหา AR ที่ไปด้วย บอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมขนาดนี้ เขาก็เลยบอกว่าเขาขออภัยด้วยที่เขาเรียนอย่างเดียว แล้วเขาก็เลยไม่อยากทรมาน เพราะว่าเรียนแล้วมันเหนื่อย เวลาทรมานแล้วก็ไม่รู้สึกมันแย่ไปอีก น้องก็เลยบอกขออนุญาตที่แบบลำบากทำให้ทุกคนลำบากใจ ก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเตรียมตัดชุดอำลาตำแหน่งก่อน
แล้วพี่ณวัฒน์มีแบบ
อยากจะเอาหน้ามุดดิน
เพราะว่ามันกลายเป็นว่า คำอะไรต่างๆมันกลับมาย้อนทางพี่ณวัฒน์เรื่องรูปร่างน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องถูกต้องยอมรับยอมรับยอมรับ ยอมรับเพราะว่าอันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ผมอาจจะมีส่วนในการผิดพลาด แต่ว่าณวันนั้นเนี่ยเราก็เห็นน้องเนี่ยเอาจริงเอาจัง แล้วก็ control ได้แล้วก็เอาอยู่ แต่พอน้องกลับไปเรียนสัตวแพทย์ต่อ น้องก็ไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนละไม่ได้อยู่ในกลุ่มนางงามมันเลยเปลี่ยนกลุ่มสภาพแวดล้อมน้องก็ กินระเบิดฮะ
เตือนไหมครับบอส
ไม่ต้องเตือนแล้วครับตอนนี้เต็มที่ครับ จะไปเตือนยังไงกันเนี่ยน้องๆกันแล้ว
วันอำลาตำแหน่งอะค่ะของหมอแจน
เดี๋ยวปัญหาคือไปเตือนน้องอ่ะ ต้องถามว่าแล้วน้องจะลดเพื่ออะไร ใช่ไหมคราวที่แล้วน้องลดเพื่อจะแข่งขัน ตอนนี้โกของน้องคือเรียนให้จบ การเรียนให้จบมันจึงไม่มีเรื่องของบอดี้ ถามว่า เข้าใจได้ไหมเข้าใจได้ แต่ถามว่าอายไหม มันไม่ถึงอายหรอกครับเพียงแต่ว่ารู้สึกผมเองต้องรับผิดชอบด้วย และคนที่รับผิดชอบเยอะที่สุดเอาไปเลย 70% ตัวน้อง นะฮะก็แต่น้องก็รู้สึกมีสติดียิ้มร่าเริง เดินบนเวทีที่ลำปางเหมือนตัวเล็ก เดินปิวไปปิวมา
วันอำลาตำแหน่งอยากให้น้องลงอีกนิดนึงไหมหรือว่าก็คือไม่ยุ่งแล้ว
เรา
เป็นตัวของน้อง
ผมว่า
ปล่อย
เลย
เดี๋ยวเราพยายามจัดน้องให้อยู่ในโหมดที่เหมาะสม
เลย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้า เยอะ แล้วก็ตัดชุดให้มันเยอะไปเลย
เอ๊ะบอกไปเลย
จะไปทำยังไงล่ะจะไปบีบไปรัดมันก็กลายเป็นมัดกันไป
เออ
เอาเต็มที่น้อง
ค่ะ
100ว่า 100 90ว่า 90มันจะเป็นประวัติศาสตร์
เออ ค่ะ เอ๊ะ โอเคค่ะว่าคอยหนึ่งเรื่องค่ะภาพสวีทค่ะอิงฟ้าชาล็อตที่ปารีส
ไอ้